สายน้ำเต้าหู้ต้องกรี๊ดพาทุกคนมาสานฝันคนรักน้ำเต้าหู้เย็นๆ กับร้านเปิดใหม่สุด cute หว่ออ้ายโทฟู ฟู้ดทรัคน้ำเต้าหู้โฮมเมดที่ขับความอร่อยมาจอดรอที่ตลาดเมแฟร์สาย healthy ต้องมาสายเครื่องแน่นต้องลอง เมนูน้ำเต้าหู้ฟินๆที่ต้องโดนน้ำเต้าหู้น้ำผึ้งหอมละมุนหวานนวลแบบธรรมชาติตัวน้ำเต้าหู้จะเนียนนุ่มผสมกับน้ำผึ้งหอมๆนะคะอร่อยสดชื่นแบบคูณสองแก้วนี้น้ำเต้าหู้ชาไทยใครจะคิดว่าชาไทยกับน้ำเต้าหู้จะเข้ากันได้ขนาดนี้หอมชาไทยเข้มๆตัดกับความละมุนของน้ำเต้าหู้ได้รสชาติหวานมันหอมละมุนและแก้วนี้น้ำเก๊กฮวยหอมสมุนไพรแบบเบาๆ ดื่มแล้วสดชื่นชุ่มคอหวานกำลังดีนะคะ ทุกแก้วราคา 35 บาท ฟินแบบสบายกระเป๋า เมนูของหวานที่ต้องลองบัวลอยน้ำขิง 45 บาท บัวลอยเนื้อนุ่มหนึบแป้งบางไส้แน่นลอยอยู่ในน้ำขิงร้อนๆแบบนี้ กับถ้วยนี้บัวลอยน้ำเต้าหู้ 50 บาท ความละมุนที่ลงตัวบัวลอยหนึบๆไส้แน่นลอยอยู่ในน้ำเต้าหู้เนียนนุ่มหวานมันดื่มไปคำแรกคือหลงรักเลย บอกแล้วว่าร้านนี้น้ำเต้าหู้ lover ต้องมาร้านหว่ออ้ายโทฟูพิกัดร้านอยู่ตลาดเมแฟร์เปิดทุกวัน5โมงเย็นจนถึง4ทุ่มคลิปนี้ไว้แล้วชวนเพื่อนมาฟินกันเลยลุย